เมื่อสักครู่นี้ทิ้งค้างเอาไว้เนี่ย ประเด็นเมื่อวานนี้ได้ทราบจากคุณสาวิตรีเชื้อพงศ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติพุเตยอยากให้ดู เสือเนี่ยมันติดแล้วในพราน ดูขามันอะลวดติดอยู่เลย คือ หลังจากที่มีกรณีรายงานว่ามีเสือโคร่ง หลุดออกมาเนี่ยก็มีการไปไล่ติดตามกระทั่งเมื่อวานนี้ 6:30 เจ้าหน้าที่ ได้รับแจ้งว่ามีการพบและมีการส่งเสียงคำรามขู่ ก็ปรากฏว่า นี่ มันสั้นไปไหมอ่ะ
อืม
คือ เดี๋ยวพี่ดูให้
คือตอนแรกอ่ะมันนอนอยู่ในร่องห้วยที่มีหญ้ารกทึบนะคะ
นี่มันเอามาสั้นไปน้อง
ตอนสัตวแพทย์เข้าไปช่วยเนี่ย
นี่พี่จะบอกให้นี่
ค่ะ
อันเนื่องมาจากกรณีที่ มีกรณีของเสือโคร่งหลุดออกมานอกเขตอุทยานแห่งชาติพุเตยท่านผู้ชม ต่อเนื่อง3 วัน เมื่อวานนี้เนี่ยตอนสาย เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่าพบร่องรอยได้ยินเสียงขู่ก็เลยวางแผนกันเพื่อจะล้อมจับโดยใช้แฉลงล้อมกระชับบริเวณ แล้วใช้คนออกค้นหา รวมถึงโดรน กระทั่ง 6:30 ตอนเย็น ก็ได้พบเสือโคร่งนอนอยู่ในร่องห้วยมีหญ้ารกทึบ เจ้าหน้าที่จึงได้ถางหญ้าและยิงยาสลบ ก่อนจะเอาเสือขึ้นมาจากร่องห้วยเพื่อตรวจสอบพบเป็นเสือเพศเมีย อายุไม่เกิน7 ปี ได้รับบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าหน้าขวา พบว่ามีลวดสลิงติดอยู่ท่านผู้ชม จึงได้ดำเนินการตัดออกและทำความสะอาดแผล ให้ยาฆ่าเชื้อสารเหลวกับวิตามิน โดยสัตวแพทย์ แล้วได้เคลื่อนย้ายไปเฝ้าดูอาการ และให้ยาแก้อาการต่อที่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติพุเตย จนกระทั่งเกือบ3 ทุ่มเมื่อวานมันฟื้นตัวดี ก็ไปรักษาต่อที่ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าบึงฉวากซึ่งใกล้ที่สุด มีนายสัตวแพทย์2 นายติดตามเฝ้าดูอาการระหว่างเดินทาง และวางแผนการรักษาต่อไป เสือโคร่งตัวนี้ กำลังตรวจสอบเทียบรายกับฐานข้อมูลเสือโคร่งที่พบในป่าตะวันตกท่านผู้ชม อ้าวนี่ เห็นภาพไหม
อืม
นี่ดู
นี่ข้อเท้าขา
โอ้โห อ่ะ นี่ก็ท้าทายแพลตฟอร์มคุณธรรมอีกแล้วเนี่ย TikTok อ่ะ จะปลิวตอนไหนเนี่ย นี่ดู โอ้โห นี่เห็นไหม ในพราน
อืม
โอ้โห อ่ะ คือ ถ้าไม่เจอมันตายแน่
ค่ะ
เพราะมันจะติดเชื้อในกระแสเลือด
อ่ะใช่ เพราะแผลมันลึกนะคะ
ใช่
อืม
อ๋อ